สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนครับมาแล้วครับป้อมลำดวนนะครับ บนนะครับงวดวันที่ 16 เดือน 7 ปี 64 นะครับได้ตัวไหนนะครับมาดูนะครับผม คำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับทางช่องไม่ได้สนับสนุนนะครับการเล่นการพนันที่กฎหมายทุกชนิดนะครับเราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมดูแล้วชมแล้วนะครับก็อย่าอยู่เฉยๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาดูบนนะครับป้อมลำดวนนะครับให้นะครับหลักร้อยนะครับ8กับ7นะครับหลัก10นะครับ2กับ8นะครับ หลักหน่วยนะครับ4กับ8นะครับป้อมลำดวนให้นะครับวันนี้นะครับ หลักร้อยนะครับ8กับ7นะครับหลัก10นะครับ2กับ8นะครับ หลักหน่วยนะครับ4กับ8นะครับผมชอบก็แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับเป็นตามสูตรนะครับผมเอามาจับคู่นะครับ บนนะครับ3ตัวบนนะครับป้อมลำดวนให้นะครับเมื่อวันที่16เดือน7ปี64นะครับ3ตัวได้แก่784 788 724 884 888 78 728นะครับผม เด่นนะครับเด่น724กับ728นะครับผม ป้อมลำดวนให้นะครับงวดนี้นะครับ3ตัวบนนะครับ784 788 724 884 888 728นะครับเด่นนะครับ724 728นะครับชอบก็แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ มาดู2ตัวบนบ้างนะครับ2ตัวบนนะครับป้อมลำดวนให้วันนี้นะครับ84 24 88 28นะครับ เด่นนะครับ24กับ28นะครับเด่นบนนะครับ24กับ28นะครับ10หน่วยนะครับ24กับ28นะครับเด่นวันนี้นะครับวันที่16เดือน7ปี64นะครับผม คำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับทางช่องนะครับไม่ได้สนับสนุนนะครับการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นครับดูแล้วชมแล้วนะครับอยู่เฉยๆครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่ชมนะครับก็โชคดีทุกคนนะครับผม และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถูกหวยทุกคนนะครับสวัสดีครับ